สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย ตัว Suzuki Burgman หกห้าศูนย์ นะครับ เป็นรถไซส์ Big Scooter เป็นไซส์ใหญ่สุดของค่าย Suzuki นะครับ ในบรรดาของพวก Big Scooter ก็ถือว่าตัวนี้เป็นถือเป็นท็อปแล้วนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถปี หนึ่งเก้า ก็คือตัวสุดท้ายแล้วล่ะครับ เพราะว่าตัวนี้บ้านเรา Suzuki บ้านเราไม่มีนำเข้ามาขายเป็นรถใหม่นะครับ ถ้าใครหาอยากได้รุ่นนี้อยู่เนี่ยต้องมองมือสองอย่างเดียวเลย นะครับ คันนี้รถสีเทานะครับ รถสวยแล้วก็วิ่งน้อย สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ กุญแจครบสองดอก แล้วก็คันนี้ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนอกจากจะเป็นรถที่สภาพสวยแล้ว นะครับ ทะเบียนเลขสวยนะครับ เลขเก้าตัวเดียว อันนี้ให้ทะเบียนไปเลย นะครับ คันนี้มีของแต่งนะครับ ของแต่งได้ได้แก่ไอตัวสปริงโช้คหน้านะครับ Hyperpro นะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็คือรุ่นนี้ที่บอกว่าเวลาขี่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปหน้ามันจะลอยๆนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วจะต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ เพื่อให้ความเร็วสูงๆเนี่ยรถมันนิ่ง เพราะว่ารถมันค่อนข้างจะใหญ่ ค่อนข้างกินลมนะครับ โช้คหลังนะครับ อันนี้ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ Bazooka นะครับ โช้คหลังเป็นของ Bazooka ปรับระดับได้ถึง สิบแปด ระดับนะครับ ตรงรุ่นคู่นี้ก็ ราคาหมื่นปลายๆนะครับ เกือบ สองหมื่น ตัวสปริง Hyperpro เนี่ยก็ ราคาประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ของแต่งสองอย่างเนี้ก็ล่อกันรวมกันเกือบ สามหมื่น บาทแล้ว แล้วก็มีบาร์นะครับ บาร์ยึดอุปกรณ์สำหรับยึด จี พี เอส อะไรพวกนี้ได้เลย แล้วก็ ที่วางแก้วน้ำแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมาก วางแก้วน้ำหรือจะติดอะไรเพิ่มเติมจากนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิงหลังอันนี้ เป็นของที่สั่งมาจากศูนย์นะครับ สีตรงตรงเบอร์นะครับ ตัวนี้ตัวพิงหลังก็ ราคา สามพันแปดร้อย บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ไฟท้าย เป็น แอล อี ดี แล้วก็ตีนเป็ดขาตั้งข้างนะครับ แต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกันรอย กันรอยตรงนี้นะครับ เป็น ของตรงรุ่น Burgman นะครับ เป็นคาร์บอน ก็ถือว่าค่อนข้างแต่งมาครบ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู นะครับ สี่พันหกร้อยห้าสิบสอง กิโลเท่านั้นเอง ถือว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวไฟหรี่เห็นไหมครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี คู่ แล้วก็ไฟหรี่ก็มี แอล อี ดี จริงๆตัวนี้จะไม่มีไฟหรี่นะครับ อันนี้ต่อเพิ่มนะครับ เปิดไฟเลี้ยวถึงจะติดนะครับ เป็นสีส้ม แต่คันนี้เนี่ย ต่อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ย หรือไฟขอทางจะเป็นสีส้มนะครับ ไม่ได้เป็นสีขาว ไฟหรี่ อันนี้ก็มีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ชมกัน อ่า เห็นนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ ก็ถือว่าสวยงามเครื่องยนต์ดีนะครับ แล้วก็มี book service มีคู่มือเหมือนออกจากศูนย์ทุกอย่างนะครับ ไฟเลี้ยวท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ก็ถือว่าสว่างนะครับ สว่างแน่นอน ยางสภาพยังดีแน่นอนนะครับ เพราะว่ายางขนยางยังอยู่เลยนะครับ ขนยางยังอยู่ แล้วก็ สภาพสีนะครับ สีเป็นสีเทา เทาด้านนะครับ เป็นเทาด้าน ก็ ถือว่ารถสมบูรณ์นะครับ พวกสวิตช์ไฟต่างๆ เนี่ย ก็ยังใสยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่ซีดไม่อะไร รถจอดในร่มนะครับ ไม่ได้จอดตากแดด คอนโซลอะไรก็ยังใหม่ เครื่องยนต์ อ่าอันนี้ขึ้นเบรกล็อก กดเบรกล็อกก่อนนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบ นี่ตัวเบรกมือนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ใต้เบาะกันดู แต่เดิมๆนะครับ ตัวพิงหลังก็ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับสี่ระดับ ใต้เบาะแน่นอนนะครับ มีไฟส่องสว่าง คู่มือสายคล้องครบ กุญแจสำรองนะครับ book service นะครับ คู่มือต่างๆ ก็ยังอยู่ครบเหมือนออกใหม่นะครับ ต้องบอกว่า รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ก็ถ้าใครหาอยู่ นะครับ รถ touring เดินทางไกลไว้ขี่หน้าหนาว ก็ อย่าพลาดมัน มันเป็นโซฟาซิ่งนะครับ มันเป็นฉายา King of Scooter นะครับ King of Big Scooter เลยดีกว่านะครับ ตอนที่เปิดตัวมา ดิสเบรกหน้านะครับ แล้วก็เป็นระบบ เอ บี เอส แน่นอนนะครับ จานเบรกยังใสๆแน่นอนครับ เพราะว่ารถวิ่งน้อยอยู่นะครับ ชิลก็ยังใสอยู่ ทุกอย่างสมบูรณ์สวยงาม ครับ เรามาเปิดราคาคันนี้กันดีกว่า ของแต่งเนี่ย หลายตังค์นะครับ โช้คหน้าโช้คหลัง ที่วางแก้วบาร์ยึดอุปกรณ์ ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี กันรอยคาร์บอนนะครับ คันนี้ขายที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สามแสน บาท คือดาวน์หมื่นเดียวครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาท ที่เหลือจัดไฟแนนซ์ สามแสน แล้วก็ผ่อนสบายๆ สี่ ปีอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมคำเดี๋ยวผมคำนวณแล้วลงในรายละเอียดของโพสให้อีกทีนะครับ จำไม่ค่อยได้ละ แต่น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่า แปดพัน นะต่อปี ต่อเดือนนะครับ สี่ ปี โอเค เติม เก้าหนึ่ง ได้นะครับ แล้วก็ อี สิบ ได้ รถสมบูรณ์สวยงาม รุ่นนี้เรามีสองคันนะครับ มีสี ขาวอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คันนี้ก็ราคาถูกกว่า สองแสนเจ็ด สองแสนแปด นี่แหละที่โพสต์ไว้ มีของแต่งเหมือนกันนะครับ มีตัวยึดที่วางแก้ว มีตัวแรมเมาส์ แล้วก็มีกล่อง สามใบ รถสีขาว ถ้าใครไม่ชอบสี เทาด้านนะครับ หรือดำด้านเนี่ยก็มาเป็นสีขาวได้ ส่วน ที แม็ก เราก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคัน มี ฮาร์เลย์หนึ่งคัน รถผมเองนะครับเป็น ซี วี โอ Sprinkle ใครสนใจก็ขายเหมือนกัน ขายหมดนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจร้านตะเบิลหรือใน YouTube ด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็มาดูรถลองขับได้ วนๆในที่จอดรถเนี้ยนะครับ วนได้อยู่ให้วนนะครับ จะได้รู้ feeling รู้การขับขี่ของรถแต่ละรุ่นได้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับผม